สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้มาหาอยู่หากินมาหาแนวไปขายครับผม กับบ่าวแอสายลุยครับผม โอ้ เป็นจังไดเนาะ โอ้ มาแล้วเว้ย ฟาดสิโธ โอ้ เบิดสวนเบิดไฮ่เลยบ่นี่
ยัง ยัง ยัง
ยัง ยังว่าซั่น โอ้ พู้นน่ะ ครับ มีแต่หน่อไม้ไร่เลยทั้งนั้นเลยครับนี่ โอ้ย พู้นน่ะ โอ้ ปาด มีแต่หน่อใหญ่ครับผม
โอ้ย ตาย ยุงกับพ่อ ตายกู
โอ้ย ตาย ตาย ตายครับผม ยิง เป็นหน่อใหญ่เลย หน่อไม้ไร่เลยครับนี่ โอ้โห ถุงละ 20 บาท รายการเลยครับนี่ เฮ็ดต้มขายถุงละ 20 บาท นี่ของบ่าวแอครับผม นี่ของผมนี่ กะต่านี่ บ่มีหน่อใหญ่ปานใดครับ
มดมันขึ้นนำไอ้นี่ไหม นำหน่อไม้ไร่
มนคักเลยครับเนี่ย โอ้ย นี่ครับ อันนี้แค่รอบแรกนะครับ ที่ผมลงไปรอบแรก นั่นเด้ อยู่ในขวดน้ำ ปาด ของผมได้กะต่าเดียว เราหม่นเข้าไป เราลุยเนาะ เราสายลุยครับผม
สามารถ
โอ้ ซึ่งยุง แต่พอเสือด้วยครับ ผันสิมาหาเองนี่ เจ้าอย่าตีว่าได้หน่อยครับผม
อย่าตีว่าได้หน่อย
โคตรยุงทั้งบูหม่นเข้าไปในกอบว่าค่าย ผมจะได้ถอดเสียครับผม หน่อไม้ไร่ค่ายขน ขนบูคักเนาะ เอ้ครับผม ขออยากถอดเสื้อเด้อ ค่ายอีหลี ผมลงไปหาแล้ว
บ่ได้แล้ว
โอ้
เทกมาเฮ้ย เทกมาสอมไม่ดีก่อน
เออ นี่การ นี่การ นี่ครับ เนี่ย อ้วนๆ เนี่ยไข่เลย โอ้ย นี่ครับ จะตีเลย ห้ามตีครับผม มาได้หน่อยได้หลาย
บ่ได้ตีนี่บอกว่าเอาเด้อ ตีมาขายว่าได้
เออ เสียใจไปขาย ทรมาน เสียใจว่าไปขายเห็ด เจ้าลองไปหาเบิ่งว่าซั่นว่าได้หน่อย
ที่ว่ายังกับงูกับอีหยังเนาะ
เออ เสียใจจนเว้าแล้ว เจ้าอย่าตีว่าซั่น เจ้าลองไปหาเบิ่งว่าซั่น เจ้าสิได้ส่ำข่อยบ่ว่าซั่น บ่ว่า
โอ้ย เดี๋ยวละล่ะ
ครับ ผมก็ได้เนื้อมาจุอยู่กลางเถียงนา เถียงนาบ่าวหอยนะครับเนี่ย
เฮ็ดไป เฮ็ดไป มันเพิ่งไปอันนึงแล้ว
เดี๋ยว เผาก่อน ซอยจุก่อนครับ
โอ้ มันเพิ่นปลูกงามงามไว้เหรอ
นี่ว่าคือการเถอะ
เนาะ มันแกได้กะว่าปลูกงามงามเลยไหม
ได้กะได้ครับ เถียงนาเพิ่น
ปลูกก็ปลูกผู้เดียว
โอ้ ได้กะของผมหมด ซ้ำกะต่าหนึ่งก็พอแล้ว อีกกะต่าหนึ่งหวะ นี่ก็ของผมก็ได้เต็มกะต่า กะต่ากะ นี่ครับ เต็มมีลีพอดี ของผมบ่ได้หน่อใหญ่ของเพิ่น เพิ่นมัก เพิ่นไปพ้อจัมโบ้ เอ้ย นี่ครับ ผมก็ได้เนื้อมา เนื้องามๆ ครับผม เนี่ย งามไปเลย ที่แรกว่าสิขึ้นภูด้านเมฆครับ หาเห็ด เอา สวัสดีครับ ครับ ระบบได้เฮ็ดเคียงไว้ครับผม เดี๋ยวมันสิละ ซอยกินข้านี่เลย จุบ่คือสิก้อย
นี่ละ ก้อยซอยนี่ขึ้นมาก็ได้ ตอนนี้แหละเนี่ย ใส่หางก็ได้จ้ะ
กินข้าวป่าครับ ที่แรกก็ว่าสิกินซะก่อนแล้วสิลงไปหาหน่อไม้ว่าซั่น
เดี๋ยวสิขี้คร้าน
เลยไปกินก่อนเลย ได้พุ่นละ อันนี้ครับ หิวข้าวแล้วครับ
อุ่นท้องแล้ว ได้เท่านี้ นี่กินอะไรได้ ยังไม่แรงอ่ะ
เนื้องามๆ เลยครับ
โอ้ สุดยอดดีวันเนื้อ
เสียงบ่าวหอยเพิ่นบ่ได้มาเลย ลืมเอาน้ำปลา เป็นหยัง
เกลือ
ลวก
ให้มันไปได้อย่างตัวเกลือ
อยากกินตอดเสียเด้อ โซ่พุงโซ่นี่ อันนี้หน่อยก่อนครับ
บ่ได้แม่นสี่แพ็คเด้ เดี๋ยวเอาเพชรมุนนี่มา
โอ้ย เป็นตะเบิ่งเลยครับ ตัวมุนจะได้ถอดเสียเอาคายครับ ทั้งยุงกับพ้องกัน ยุงกับคัก
เสีย
โอ้ ยุงนี่สามารถครับ เดี๋ยวก็จะไปหาเห็ด เปลี่ยนใจครับผม
โอ้ย
เห็ดกินดูแล้ว หน่อไม้กินแล้วมันแซ่บ
แวะใส่ต้ม ข้างทางนี่ก็ได้
ยังวะ
เออ นั่นแม่มองปลาไว้แม่มื่นไป โอ้ย ตั้งเพ้อเวอร์อยู่ เขาเจ้าเขาจะในป่าเนาะ อยู่ป่าอ้อยกับหง ไอ้ป่าอ้อยผู้ไผ่บ่เฮือหม่องหนึ่งพูดทั้งใต้ไหม อยู่ใต้กกจิก
โอ้ เอาไปโคกพญานาคบ่ ซื้อตรงไปอีก
โอ้ยเนาะ มันบ่มีคนไอ้นี่เนาะ เฮาเอาไม้
รับ
ตีเบิ่งเนาะ
แต่ดอกงาม
ว่า โอ้ ดอกใหญ่ดอกงาม มันออกเป็นหมู่พร้อมเด้ ครับ อยู่ป่ามันไอ้กกจิกกกเดียวแม่ย้อน
เนื้อตัวนี้คืองาม ในการครับผม ละซอยเลยตอนงามไปเลย
ห้องทองไปก่อน แล้วจะว่ากัน จุก่อน กินก้อยมันก้อยตัวทั้งจุอ๋อ
แต่ซับก้อยละเดี๋ยวปรุงคือกันเบิดเนาะ
เออ บัวนะเฮ้ยยามไปหากินมันก้อยนะ ก้อยก้อยเอางานเนี่ยจุวันหอนเนี่ยจะก้อย ห้องที่นี่ เพียใช่ป่ะใช่แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ที่นี่
จานเอาเลย
ทำยังไง
เดี๋ยวเลยจิบเขา ได้การครับบรรยากาศเถียงนาบ่าวหอยก็ได้การเลย
มา แง่บ่ได้ขาสิพลิก กบรุ่นได้กบกระโดดรุ่นนี้
มันเป็นน้ำห้วยเลยครับลำห้วย
ใส่เอา
ห้วยธรรมชาติเท่านี้แหละ แต่ที่ผมเคยมาตำปีกล้วยเมืองครับ บ่าวอาบ บ่าวเสพใส่
ไหลขึ้นผู้หาเก็บเห็ดขึ้นมา
ถึงมันขึ้นภูแล้ว เอาขึ้นภูก่อนครับ จางบ่
ก็ให้เยอะ แบบนี้ เจ้าเดือด
มีอยู่ด้วยครับน้ำปลาแต่ว่าเอาเกลือดีกว่า โอ้คักแต่ว่ามื้อ น้องใหม่ก็อุ่นใจนะครับ ใส่กระสอบเบาแอได้สอบหนึงเลยครับ ผมหาอีกจักกะตาหนึ่งก็โอเคแล้วกลับบ้านได้
ไปอีกสอบนึงดู ไปเอาโจทย์ล่อก่อนพี่เนาะ โจทย์ล่อตั้งแต่
เอาอยู่ว่า แต่ว่าบ่แซ่บเนาะ ไหลไปได้นี่
เอาอะไรก็ได้โจทย์ล่อไปเข้าแล้วอย่างนี้กัน เดือด สนใจเลยเนาะ เอาพ่อเห็ดปวกจังงู
เริ่มฝุ่นก็ได้
หาได้เห็ดปวกจังงูเลยโอ้ยแรมเลย เอาแบบใจเย็นบ่ได้ครับ <laughs> อยู่ข้างในโอ้ย
โอ้ ห
เดี๋ยวมัน
มูยุ่งเลยเหรอครับ
หมู่บ้านนี่ไปเอาโจทย์ <laughs> ถึงซอยเอาไต่ที่ศพบ้า
ประกาศยินหอมไหม
เบาเด้ๆติดเวียกมือนี่ครับบ่มาเด้
ออกไปหาเพื่อนแล้วครับไปกิน
เด้ๆเฮ็ดเวียกปลูกมันเสียหญ้ามันอยู่
รับจ้างเอื้อยด้วย ครับมีมนต์ขันหน่อยครับ ออกไปหาเพื่อนแล้ว ชวนเพื่อน มาเล่นน้ำอยู่ จะเพิ่น รับเหมา เจอหยามันซอยเอื้อย ก็แซ่บเลย
ขึ้นมา ตัวร้อนต้องไปเอาอยู่นี่เฮ้ย หน้ามีน้องมันสิคือกันกับตัวอยู่คำเลาะนะ ขาวๆ สีไข่นะ หน่อใหญ่มีแต่หน่อ อยู่คำเลาะมีแต่หน่อที่อยู่สวรรค์เนาะ
โอ้ ตัวร้อนบ่
เออ อยู่กอไผ่หม่อง เขาแบบว่าซ้ำนี่ได้เหรอเฮ้ย
วันเต็มคู่น้องบ่
ก็อยู่หม่องหนทางนั่นล่ะ หม่องมวนไปก็บักตีน โอ้ มันหน่อใหญ่ดีไหมเฮ้ย
กล้าหมุนมา
ว่าเอาแว่นทางในมันเปลี่ยนให้เด้
แล้วงู
บ่ มันมีทางเข้าอยู่ กูหมุนไปหม่องนั้นมันมีทางเข้าเนาะ บัดออกมาโอ้นี่ตัวทางเข้า เขาเฮ็ดปล่องเข้าไว้เด้อมึง มันเฮ็ดทางลับไว้เนาะบางห่า กูละมุนออกไปออกมาใส่เบิดนะ ถ้าบ่ได้ไปโดนแล้วมันคงสิเลี้ยวล่ะ มันบ่มีผู้หมุนเนาะ
โอ้ แซ่บ แซ่บเลย
นี่แหละ มันเป็นข้าวป่า บ่เคยผิดหวัง เห็นของหวานได้ก็หั่งหนึ่งล่ะ
จบท้ายมา
ตบท้ายด้วยของหวาน เดี๋ยวพาขึ้นเอาอยู่เทิงต้นไม้ ให้อยู่ต้นมันเป็นจะปีนง่ายอยู่ ต้นเก่าบักไส้บอกกูนะ เคยอยู่
โอ้
ฮับฮับฮับ หางโยนใส่หัวกูแล้วบอกไหม หางมีมใครแต่ว่ากูฮับหางเดี๋ยวกูแล่นก่อนเนาะ
เออ คักหลายเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอดแท้ คันแท้หน้ากับบักคันผู้บักใหญ่
มาเจอไปเห็นกูก็บอกให้โจ๊กกินเพิ่งโกน <laughs> บอกที่ใส่พบปากแล้ว ห้ามเว้าเด้อ เป็นอีหยังก็ได้ <laughs> ลำบอกว่าเด้อ มึงเทเท่าไรเลยวะ มึงกูหกอะ มึงกูแปดวะ <laughs> โจ๊กกินอยู่นะเจิดญาตินะมึงนะ เอาไปขวนซับเอาไว้
วันหมีจะไปพร้อมกันเนี่ย
มื้อนี้กูหนีกันแล้ววะ น้ำมันเสิร์ฟมากูวันไปพวกเนื้อมาอีกเนาะ ขึ้นเบิดน้ำแข็ง กูฮู้อยู่ว่ามันตอดมึง กูเว้าบ่ได้ว่า คำว่าตอดนี่กูว่าออกฮอดหน้าพร้อมเนี่ย น้ำหวานเอาออกบ่ได้เนาะ จกกินเอาซื่อดูดนิ้วเนาะ มันถือกวนบ่เป็นหยังดอก จังดอก อยู่พอเลียดเอาเลียดเอาแล้วต่อกวน โอ้ย เพิ่งกวนสนุกเว้ย สามไส้บ่หั่งพอกระติกว่าไงก็กระติกแล้วมันไปเบิ่งเดี๋ยวสิไปเอาอยู่
เอามาขายเลยเอากลับมาเลี้ยง
ว่าเป็นไงแล้วพอเอาแล้วซ้ำไอ้ถังน้ำสิบลิตรหรือมั้งซ้ำถังขาวล่ะ
โอ้ 500 เดี๋ยวคนญาติกันซื้อเด้อ
มึงซ้ำถังน้ำเนี่ยว่าสิตัดเอางามเนาะ อ้อยมัดหนึ่งไอ้แน่เอาไว้ขี้ดินกูว่ามันสิไปตัดเอางามนั่น ดินไว้กันแตกนะมึงเนาะ ด้านบนอย่างนั้นเอาย่ามขึ้นมาเอาไฟไปนั่น
บ่ต้องอด
ได้ 2 โล 6 เนาะ บ่ มันไอ้บ่ได้เป็นห้างเด้ นี่มันออกบ่ได้มันแตกเลยเอาไฟสุมเลย ได้ 2 โล 6
เราบ่ต้องเผาเลยให้มันสลบนะ เอามันเบนซินสุบหู
ตอนแรกก็สุบแล้ว วันนี้มันเอาออกบ่ได้ มันอ้อยเป็นมัดเนาะ มันเฮ็ดโอบอ้อยเป็นมัดไว้นะ แต่ยกขึ้นมันต้องยกขึ้นเบิดมัดอ้อย บัดทีนี้อ้อยมันใหญ่แล้วเนาะ
เห็นจุ๊บเจ้าเอาแบบ
เออ สันจังสันเฮาโอบเอาได้อยู่จังสัน นี่คือยังอยู่สามไทยนี่โอบมัดไว้ มัดห้วย
แซ่บอยู่ เนื้อก็มันใหม่เลยครับ สดๆ
ไม่กล้า เดี๋ยวที่นี่ว่า โอ้ ทางนี้ว่าไงวะ
บรรยากาศก็ได้การครับผม แต่มันอยากเอานิดนึง
เอาเห็ด เอาเห็ด
เสียใจกับบ่าวอาขึ้นภูบ่ล้อกันเลย
โอ้ย บ่รู้ดอก ผู้ละพันมื้อนี้เอาไปขาย
อีหลีมันออกคักอีหลีครับ
เมื่อคืนได้กบ ได้ตั๊กแตน โอ้ ตั๊กแตนไล่นายเลย เฮาไปเอา
ของว่าชีวิตใต้นะครับเซฟ
เฮามาครับ ไอ้แหลมมันก็ได้ไป
โอ้ เหมือนทอดกินกับเซฟ อย่างแซ่บเลยนะ ทอดแบบกรอบๆ เลยเห็นไหม ทอด ดัก แม่น ยืด รสดีขึ้น
หั่นไข่ใส่มา มันขึ้นอยู่นี่กู ลบฟ้า ลบไปลบมาพอเฮ็ดไข่หมูนึงเนาะ นั่งแมะลงเลยแล้วกู
โอ้ สุดยอด เริ่ม มันแต่ยังอีกบ่วะ
เนี่ย
ตั๊กแตนแล้ว
ยังตัว นี่มื้อที่สองเขาบาไว้ก่อนนะ บาไว้จังไปเอา โจทย์มีแต่หน่อ แต่ว่ามันเป็นโจทย์น้อยแล้วหน่อใหญ่แหม คือยังอยู่ละเอหลังหน้าตัวแหม แต่มาไต่อยู่หน้าสูงมันสิบ่ได้ตั๊กแตน ไปไต่แตนคือไต่ตั๊กแตนโลด ไปหั่นนี่ ไต่ไปไต่มาขาวจนพาน เห็นเห็ดหาเห็ดได้บัดนี้นี่ มันเลยสิเอาหลายแนวเลยบ่ได้จักกันเลย
มันเป็นปีกเลยว่ะ ใช่เลย
โอ้ย พี่ไม่ได้รุ่นอีก้อยเนี่ย ข้อกัน เป็นปีกเบิดเด้อล่ะ
โอเค โอเค
มันเสื่องกัน เป็นคู่เป็นคู่อยู่
ติดใจเลย แซ่บเลย
ไม่แซ่บอีหลีเลย ข้อกัน กับแมงมัน
แล้วแมงมันแฮงคัก
แมงมันกับแมงอิหยัง แมงไอ้จิงโจ้บ่เพิ่น แมงหยังล่ะ มีตัวเนี่ย มันคือเอาอยู่หน้าสวน เฮ็ดถุงละ 10 บาทได้ 60 เนาะ ยาย มันแม่นบ่ ร้านเอาไง
อ๋อ
บ่ มันปลาแซงไอ้หมู่เฮาไอ้พี่หาเห็ดแล้วนั่นนะ มันบ่ได้อยู่นำใบเด้อบัดทีนี้
อยู่ตรงกลางๆ ต้นนี่ติ
มันมีตัวใหญ่แลบแลบแลบ รอบแรกน่ะพาจับไปเลย <laughs> ได้สูตร เขาปล่อย แต่ก่อนเขาปล่อยกูพาก่อนเนาะ <laughs> หันหลังมาทางก้น โอ้ย เต็มถุงแล้วซุมหนึ่ง โอ้ กูฮู้แล้วบัดทีนี้ว่า <laughs> ที่ตีต้องให้ก่อนเลยเฮีย ว่าซั่นว่า กี่ใบยังให้ปล่อยให้กูพาให้มันแตกขึ้นมา
มันจะขึ้นเด้อ
โอ้
สุดยอดเลยครับ แซ่บเลย
เดี๋ยว ของหวานยังจะเบิ่งพุ่น ตอนจบ
อยากพาลงไปเบิ่งหน่อไม้เลยครับ แต่ว่ามันเทิงสิถือกล้อง เทิงสิหมุนเอาหน่อไม้ไร่ บ่ต้องเบิ่งดอกครับซั่นนะ ผมว่า มันยากครับ มันหลายอย่าง เทิงยุงกับพ้องกัน เทิงคายอันเสื้อกับพ้องกัน
มันสิมื่น
คน ถ้าเบิ่งตอนกินก็พอนะครับเนาะ ตอนต้ม ตอน
แม่น
ตำถั่วหรือตำ
โอ้ หมกก็สิคักคือกันเด้อหมกอ่ะ
ไม่ซั่นก็แกง
ปาดสดๆ มันหมูใส่หน่อย
โอ้ จะได้แกงทั้งต้มทั้งแกง หลายเมนูครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับผม
เชฟสิบ่มาอยู่ว่ามื้อแลง
เดี๋ยวอย่าไปเตะแล้วแต้มผม ไปกัน โอ้ เนื้อยังหลายเลยครับ นี่นะ
เสือเพื่อเละๆ เพิ่ม
เดี๋ยวติดงานพอดีเลย ว่าหยังครับ เดี๋ยวมื้อใหม่สิไปกินข้าวนำเพิ่นอยู่ครับ นิมนต์ขาน้อยครับผม อยู่พุ้นล่ะ นะ
พี่ปูน พี่ปมบักฮาสั่งเอามาขายมื้อละหลายร้อยแล้วมัน หลายร้อยตุ้ยเลย บักไส้หูนี่มันเคียงไม่ได้แล้วล่ะ
ว่า เห็นเขาบ่ให้ไปพุ้นแล้ว
ว่าไปหาเห็ดเขาก็บ่ให้ไป ว่าไปไต่กบไต่เขียดเขาก็บ่ให้ไปเนาะ
มักจะเซฟใจว่า เจ้าไปหาเบิ่งติ คือดีว่าได้หน่อยติ ยุงก็พ้องกันเนาะ
โอ้ย บ่ได้ว่าดอก
เราเฮ็ดขายถุงละ 100 ครับ เห็ดไข่ ทั้งเห็ดละโงกเห็ดหยังเนี่ย
แต่ว่าขายให้ซุมคุณครูนี่ โอ้ย
โอ้ เราได้มื้อละ 500 อย่างต่ำเลยครับ ขายเห็ด
เสี่ยงไว้ <laughs> ซุมงามเสี่ยงไว้ โปรโมทเนาะ ขี่รถอ้อมบ้านได้สามรอบ <laughs> โชว์ก่อนเนาะ
เราสิได้ตี 3 เด้ขึ้นภู ลงมาฮอดบ้านก็ 3-4 โมงเช้า
เพราะว่าเห็ดละโงกเป็นตะออกเด้อยู่นี่ ของไผเฮามาพ้อมื้อนั้นนี่พ้ออยู่นี่เลยนี่
น้ำมีเห็ดละโงกหรือปลาปลาหอย
กับเห็ดกอแม่เห็ดกอใหญ่แม่ กอแดงป๊าดว่ะ เอาไปให้ไปเล่เบิ่งเด้มื้อน่ะเอาไปใส่ปีเบิ่ง เห็ดอีหยังอยู่ซั่นว่าแม่นเห็ดตะไคร้บ่ว่าเห็ดตะไคร้ขาวกูว่าเห็ดหน้าขาวกูว่า เห็ดไอ้โคกนี่มีดอกใหญ่เด้ นี่ถ้ามันออกมันสิออกอยู่นี่เห็ดกอนี่อยู่หม้องกอโจด
เห็ดเพาะก็มีเหรอ น้ำเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะต้องหาหม้องน้ำไหลว่ะทรายถมแล้ว <laughs> ขวดเอา กับไต่หินเนาะ
เสียบใส่ว่า เฮ็ดหยังกันได้เลยครับแต่ว่าอย่าเฮ็ดพอว่าครับ ปวดเอวว่าซั่นหมอว่า
มึงก็เบิ่งแอวแน่เนาะ
บ่ยอมยอมอีหลีเฮ็ดขาเฮ็ดพอว่าครับ
มึงก็เบิ่งแอวแน่เนาะ เฮ็ดหยังก็ได้เปรียบหมู่ซะไปหาเห็ดเพาะนี่เสียเปรียบหมู่มัน
เฮ็ดหยังก็ได้แต่ห้าม เขาบ่มักคือเห็ดเพาะครับ โอ้เฮ็ดอย่างครับแซ่บๆ สุดยอด
ของมันนี่ตะกอนเนาะ
กล่องไว้นี่นะ ลงไปอีกหาอีกตากันครับ
ลงยังไปเอาเสียวก่อน
เดี๋ยวไปลุยอีกรอบครับผม <laughs> หาอีกกระตากันผมเกยสายแอร์เพิ่นสิบ่าวลุยเพิ่นสิ หาอีกกระสอบกัน
ไว้อยู่เนาะ ตัดตามมือดอกว่าง่ายโพด
อยู่ดีไม่แห้งหรอกครับอาทิตย์นี้แซ่บอีหลี ได้การ
สุดยอดแม่นคันนี่ก็ โอ้ระวังน้อง
นี่ครับ โอ้ยัง
มุกดาหาร
ได้อีกเมนูหนึ่งครับผม ได้การเลยพอแล้วสองคน แซ่บอีหลีเด้อ เที่ยวกันครับเดี๋ยวไปหาอีกกระตากันมาที่นี่ อึ๊บ คุณนะ ยังไหล กระตา ใหญ่เติบอยู่เด้อ นี่ครับ โอ้หาอีกกระตาหนึ่งก็ได้การแล้วครับเลย บ่อึดครับมันเป็น ธรรมชาติธรรมชาติไปเลย นะหาอีกกระตากันครับ เอ๊ะคนขึ้นมาใส่รถไว้พี่ มุมทาง
ฮึบ คนละฝั่งคนละฝั่ง ฮึบ โอ้ได้ซ้ำกันหมดเลยนี่ จัดไปโอ้
เดี๋ยวมันขึ้น เนี่ยก็มันแหงมันเลี้ยว บ่คืออันนี้ ตัวนอนตัวเนี้ยนี่แซ่บ
ว่าจะกินได้ กับแจ่วบองได้การเว้ยว่า
โอ้ย ได้การครับ แซ่บเลย มันนิดหน่อยเนาะ
เอาไปจอด เอาไปจอดเปิดท้ายไว้ตลาดที่ยังมีแต่เบิ่งเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ย ได้หลายร้อยอยู่เด้นะครับ
จอดปุ๊บก็ยังสิหุ่มบึ้มเลยเนาะ กูย่านแต่ผู้สาวมาซื้อว่า ย่านได้ร้อยเดียวอยู่มึง
ได้ไปซื้อได้เทื่อหนึ่งกล่องละ 10 บาท แดงโตดครับ แหม ชุดกันยุงผมเล่น
กันลมไป
แต่ว่ากันแต่หนาซื่อครับ แต่ว่าโตนี่กันบ่ได้ แต่ว่าถอดออกพวกเนี้ยมันเป็นตะไคร้อันมวนเข้าไปนะกว่า
นี่ใบอีคิวนี่เหน็บไว้ในแขนเสื้อ บ่คายหรอก อยู่ห่วยอีหลี ถูไว้นำเสื้อ
เออ ถูออกก็ได้ บ่เท่าไหร่ดอกอัน แต่ว่า
ห่วยได้การอยู่เด้เฮาไอ้
หมายถึงว่าคายอันนี้นะ <laughs> โอ้ คันอีหลีครับผม
โอ้ นำเสื้อ ว่ายุงเขา ยุงยังคัก ไอ้ยังบ่ปานใดได้หินติมึง
เอ้ย เดี๋ยวไปหาอีกจักกะตาวครับ รอติดตามไปเลยครับผม รายการแล้ว
เบิ่งรอบสองบัดนี้นี่
แห้งครับทุกคนครับ ขออิ่ม
มันจะได้หาไปปลูกไว้อยู่หน้า เดี๋ยวไปนอน
ผมเนี่ยครับ ผมกลนไม้พร้อมอยู่เด้อ เดี๋ยวผมสิกลนอีกอยู่ ได้หลายอยู่ ไปปลูกไว้อยู่ คลองปานามาผมครับ ผมก็พร้อมแล้ว
กับพี่หน้ากันกูกินตกไม่พร้อม
พร้อมแล้วครับ นี่กันยุง ยุงอยู่ข้างหน้า ไป เอาเยอะกระตาวนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ อยู่ป่ายาง อยู่พื้นที่ของบ่าวหอยครับ สวนมันเราเด้อนี่ งามครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ